ใครๆก็รู้ว่ากล้องรูเข็มที่ใช้ถ่ายรูปลับในโรงแรมนั้นมีขนาดเล็ก แต่ไม่คิดว่าจะเล็กขนาดนี้ มันให้ความรู้สึกเหมือนเม็ดทรายอยู่ในมือของคุณ
คุณเคยใช้กล้องวงจรปิดที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าหรือไม่ กล้องรุ่นนี้สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า เพราะมันมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูง แม้ในช่วงที่ไฟดับ ก็สามารถเฝ้าระวังได้นานถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นก็คือ กล้องรุ่นนี้มีเครือข่ายในตัว ดังนั้นไม่ต้องติดตั้งสายเครือข่ายใด ๆ คุณสามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือเพื่อดูวิดีโอจากกล้องได้โดยตรง เครือข่ายฟรีตลอดชีพ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใด ๆ กล้องรุ่นนี้ไม่ต้องติดตั้ง ใช้งานง่ายมาก เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของคุณได้ มันมีฟังก์ชันการมองเห็นในเวลากลางคืนด้วยอินฟราเรดในตัว ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเรื่องความชัดเจนในเวลากลางคืน ผู้ผลิตสัญญา หากคุณไม่พอใจกับสินค้าที่ซื้อ คุณสามารถคืนสินค้าได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เมื่อคุณออกไปข้างนอก กังวลเรื่องผู้สูงอายุและเด็กที่บ้าน ใช้กล้องวงจรปิดขนาดเล็กอัจฉริยะ มันไม่ต้องติดตั้ง คุณสามารถวางมันในที่ใดก็ได้ที่คุณต้องการ แม้แต่ห่างออกไปหลายพันไมล์ คุณก็สามารถดูสถานการณ์ที่บ้านได้แบบเรียลไทม์ มันไม่ต้องใช้เครือข่ายและไฟฟ้าก็สามารถทำงานได้ รองรับการบันทึกและเล่นเสียงและวิดีโอ กล้องวงจรปิดขนาดเล็กของเราส่งตรงจากโรงงาน คุณสามารถนำมันกลับบ้านได้ในราคามื้ออาหารหนึ่งมื้อ กล้องวงจรปิดขนาดเล็กของเราใช้กล้องน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของคุณได้โดยตรง แม้คุณจะอยู่นอกบ้านก็สามารถควบคุมระยะไกลได้ คุณสามารถมองเห็นสถานการณ์จริงที่บ้านได้อย่างชัดเจน มันมีสายไฟ ติดตั้งฟรี ออกแบบฟรี ดังนั้นคุณสามารถวางมันในที่ใดก็ได้ที่คุณต้องการเฝ้าระวัง มันมีฟังก์ชันการมองเห็นในเวลากลางคืนในตัวแม้ในช่วงที่ไฟดับก็สามารถทำงานได้ตามปกติ หากเราติดตั้งกล้องรุ่นนี้ที่บ้าน มันจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย รีบพามันกลับบ้านลองใช้ดูเถอะ